คือวันนี้มีไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีคนถามมาว่ามีรถปี 2000 แบบ 20 up up หรือเปล่าสำหรับสาย Honda Civic นี่ไง เจอพอดีเลย <laughs> หยอกเล่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว FE นะครับ เครื่อง 1.5 เทอร์โบนะ เป็นปี 2022 นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันมันโคตรเท่เลยนะครับ เริ่มจากการสตาร์ทนอกรถก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่สายคาเฟ่จอดรถร้อนๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สตาร์ทรถเรียบร้อย เห็นไหมฟังก์ชันนี้บางคนรู้บางคนไม่รู้ ตัวนี้ยังมี safety นะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเดินออกไปข้างนอกหรืออยู่ที่ไกลๆอย่างเงี้ยกุญแจออกไกลๆรถเนี่ยมันจะล็อกนะครับ มันก็คือเปิดแอร์ตามสไตล์อะไรประมาณนี้แหละนะโอเคน้องเอิญพามาดูเรื่องของพวกโฉมมันหน่อยนะ ตัวนี้โปรเจคเตอร์ครับ Daytime Running Light ครับ กระจังหน้าสวยๆเลยเห็นไหม ชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ใส่ให้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้มูลค่าประมาณ 15,000 บาทนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ โอ้ ด้านข้างด้วยผมลืมนะครับ ครบเซ็ตเนี่ยประมาณ 15,000 บาทนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะ Honda ตรงรุ่นเลยนะ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 16 นะครับ หน้ายางอยู่ที่ 205 แก้มยางที่ 55 นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ดอกยังเหลือเลยนะครับ ยางปีใหม่มากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ เห็นไหมครับ เราแทบไม่ต้องไปจับรีโมทเลยนะครับ แล้วรถก็คือสตาร์ทรถอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูแอร์นะ เนี่ยแอร์เย็นเลยนะ เข้ามาก็คือตอบโจทย์เลยนะครับ ทุกฟังก์ชันเลยเห็นไหม ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 21,600 กว่ากิโลนะครับ แต่ตอนนี้ต้องไปหาปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ เอางี้ดีกว่าโปรโมชั่นวันนี้คลิปนี้นะครับ หมดเดือนนี้ เดือนนี้เดือนอะไร พฤษภาคม หมดเดือนพฤษภาคมนะครับ ใครออกรถคันนี้ในคลิปนี้เอาไปเลยน้ำมันเต็มถังในวันรับรถครับ ผมจัดให้ไปเลย อันนี้คือเล็กๆน้อยๆนะน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวไปต่อ คือถ้าสมมุติว่าเราสตาร์ทรถอย่างนี้นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันได้นะ เราต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ แล้วก็สตาร์ทต่อไปเห็นไหมผมลืมไปนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับ สามารถที่จะ touch screen ได้นะครับ Media Radio iPhone นะครับ ตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะ เรื่องของแอร์ครับ ปรับโหมด ปรับความไวนะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของน้ำยาแอร์ องศาแอร์ AC พวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มี econ mode ให้เรียบร้อย เบรกไฟฟ้านะครับ มีให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญนะครับ พวงมาลัยเห็นไหมครับ มีออปชันล็อกเรื่องของตัวเลนด้วย ราคาตอนนี้ โอ้โห ถ้าผมบอกไปคุณพี่รีบมาเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ด้านในเบาะเป็นเบาะพิเศษนะครับ ปกติจะเป็นสีดำนะ ตัวนี้จัดให้พิเศษนะครับ ด้านหลังเนี่ยชุดแต่งเหมือนกันนะครับ รวมเบ็ดเสร็จประมาณ 15,000 บาทนะครับ ดูครับพื้นที่ clearance ด้านในสวยมาก เห็นไหมครับ ที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าตัวกันดีกว่านะครับ แล้วก็จะดีกว่าไหมถ้าคุณเห็นด้วยกับตา เดี๋ยวผมมาเอามาให้ดู เห็นไหมครับ ทั้ง2กล้องเลย กล้องนี้ด้วยนะครับ แล้วกล้องนี้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทครับ ผลิต 21 นะครับ จด 22 เลขไมล์อยู่ 21,000 คันนี้รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ 69 รายการทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต่างจังหวัดใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีบริการส่งทั่วไทย หากใครสนใจนะครับ รีบคอมเมนต์มาเลย ทั้ง2กล้องเลย รีบคอมเมนต์มานะครับ วันนี้เจอกัน เดี๋ยวไปเจออีกทีนึงก็คือ FK ครับ